เนี่ยบีบอ้อยมันจะบีบเป็นอย่างนี้ แล้วน้ำมันก็จะรีดมาอย่างนี้เลย เห็นไหม
แห้งตัวเนี่ย
เออ นะเนี่ยได้น้ำอ้อยสดละ เดี๋ยวชิมน้ำอ้อยหน่อยนะครับ อืมรสชาติหวานมากเลยนะ ขั้นตอนที่เราจะทำน้ำอ้อยไซรัปตอนแรกนะ เราก็ต้องมาตัดต้นอ้อยก่อน อ่า ตัดต้นอ้อย อุ้ยนี่เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวให้พ่อสอนตัดอ้อย ตัดครับ
ประมาณตัดให้ชิดโคนมากที่สุด
ติดโคนมากที่สุดนะ
อืม เองมันลงมาก็ได้ อ่านั่นแหละถูกต้อง
อุ้ย โอ้ยนี่นะ
อ่า
แล้วก็ตัดหัว
แล้วก็ลอกกาบมันดึง
ล็อกกาออกใช่ไหม อ๋อ
ก็ตัดยอด
อุ้ยเฮ้ย
อ่านั่นแหละ
หลังจากที่เราไปตัดอ้อยกันแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปก็มาขูดอ้อย พอขูดอ้อยเสร็จแล้วเราก็ต้องมาคั้นน้ำกันต่อ ใช่ไหมครับ อ่าโอเค อันนี้ขั้นตอนการคั้นน้ำอ้อยใช่ไหมพี่ใช่ไหมครับ เนี่ยบีบอ้อยมันจะบีบเป็นอย่างนี้ แล้วน้ำมันก็จะรีดมาอย่างนี้เลย เห็นไหม อืม โอ้คั้นละเอียดจนได้น้ำอย่างนี้เลยนะ ดูเยอะเลยยืดๆเออ
แห้งแล้วจากช้างแห้งตัวเนี่ย
นะ เนี่ยได้น้ำอ้อยสดละ เดี๋ยวชิมน้ำอ้อยหน่อยนะครับ อืมรสชาติหวานมากเลยนะ อืม เนี่ยตัดอ้อยมาแป๊บเดียวรีดปุ๊บได้น้ำอ้อยละเออสดชื่น <laughs> นะครับโอเค